ฉันชื่อบิวตี้ ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันมีเพื่อนสนิทที่เมื่อก่อนใครๆก็เรียกเขาว่าเอม จนมาวันหนึ่ง ฉันต้องย้ายตามพ่อแม่ที่ต้องไปทำงานในกรุงเทพ ก่อนที่จะย้ายกลับมาเรียนที่ต่างจังหวัดบ้านเกิด ทำให้ฉันได้มารู้จักกับเพื่อนสนิทอีกครั้ง ในชื่อเอมมี่ไปแล้ว แน่นอนว่าเราอยู่กลุ่มเพศทางเลือก ฉันเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไป เพราะคิดว่าตัวเองนั้นแตกต่างจากคนทั่วไป จนกระทั่ง
เอาอีกแล้ว ฉันเห็นเธอเต้นผิดมาหลายรอบแล้วนะ ไม่โอกาสหลายรอบเลยที่เราเป็นขุนโต
ทำไมเต็มที่เราจะพยายามตั้งใจมากกว่านี้
เธอพูดแล้วนะบิวตี้ฉันให้โอกาสเธอหลายรอบแล้ว
มาเร็วพวกเรามาซ้อมกันต่อ
ไม่ต้องคิดมากนะบิวตี้สายทานมันก็เป็นคนแบบนั้นแหละ มันจริงจังมาตลอดแล้วมันก็ทำดีมาตลอด
มาดราม่าอะไรทุกคนฉันก็จริงจังแบบนี้แหละ ฉันก็พยายามให้ทุกอย่างมันออกมาดี เคก็อย่าถือสาฉันเลยฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละ
แกอย่าไปเครียด เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ ฉันโดนหนักกว่านี้อีก
มาพวกเราเรามาลองกันอีกสักตั้งเหอะเนาะบิวตี้เนาะ มา เฮ้ ใกล้ถึงเวลาแล้วทุกคนพร้อมไหม
เราเดินทางกันมาขนาดนี้แล้ว ฉันเองก็จะทำเต็มที่
ฉันเอาด้วย
เฮ้
เห็นไหมบิวตี้เธอได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเธอทำได้ เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามา เราจะก้าวผ่านไปด้วยกันนะ เอาอีกแล้ว ฉันเห็นเธอเต้นผิดมาหลายรอบแล้วนะ
สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ
เฮ้